คุณเบื่อกันหรือยังครับสำหรับการออกกำลังกายแบบเดิมๆ วันนี้นะครับผมจะพามาออกกำลังกายในรูปแบบใหม่นะครับจะเป็นอย่างไรบ้างนั้น เรามาติดตามชมกันเลยครับ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมนะครับเข้าสู่รายการ The Senizens Studio นะครับวันนี้นะครับอยู่กับผมโค้ชแป๊กนะครับวันนี้เราจะพามาออกกำลังกายในน้ำกันนะครับหรือ Aquatic Exercise นะครับโดยที่เราจะออกกำลังกายแบบไม่ใช้อุปกรณ์เลยนะครับจะสนุกแค่ไหนจะเหนื่อยแค่ไหนนะครับเรามาออกกำลังกายกันเลยครับ
มาเริ่มกันที่ท่าแรกเลยนะครับ เป็นท่า shoulder width stretch นะครับ ท่านี้นะครับจะทำกันทั้งหมดนะครับ 15 ครั้งนะครับ ในท่านี้เราก็จะให้กางแขนเข้ากางแขนออกสบายๆก่อนครับ เป็นการ warm up ก่อนที่เราจะออกกำลังกายกันนะครับ โดยที่เราจะกางเข้าแล้วแหวกออกนะครับ พยายามย่อเข่าลงเล็กน้อยนะครับ เพื่อเป็นการยืดเหยียดช่วงขาไปในตัวเลยนะครับ แล้วก็พยายามหายใจเข้าออกนะครับ ตามการกางหุบเข้าและกางออก มาที่ท่า warm ท่าต่อไปนะครับ จะเป็นท่า Double Arm Straight Trunk Rotation นะครับ ท่านี้นะครับจะทำทั้งหมด 15 ครั้งนะครับ โดยจะเอามือไปด้านหน้านะครับ แล้วก็ดันน้ำออกไปด้านข้างซ้ายและขวาสลับกันนะครับ ในท่านี้ครับก็เหมือนกันนะครับ ดันน้ำออกไปด้านข้างหายใจออก กลับมาหายใจเข้านะครับ ทำสลับกันไปเรื่อยๆนะครับ และย่อเข่าลงเล็กน้อยนะครับ เพื่อที่จะยืดและเหยียดบริเวณขานะครับ ทำต่อเนื่องกันไปเรื่อยๆครับ มาที่ท่าต่อไปนะครับ shoulder horizontal abduction นะครับ ในท่านี้นะครับก็จะให้ย่อเข่าลงเล็กน้อยครับ แล้วแหวกน้ำมาด้านหน้านะครับ ทำทั้งหมด 15 ครั้งนะครับ ทำไปเรื่อยๆเนาะในการแหวกน้ำนะครับ เราก็จะหายใจออกนะครับ หุบเข้ามาหายใจเข้านะครับ ทำสลับกันไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะครบ 15 ครั้งครับ ท่านี้ก็จะมีการงอเข่าลงเหมือนเดิมเนาะ พยายามแหวกน้ำออกเยอะๆนะครับ กางแขนให้มากที่สุดนะครับ เพื่อเป็นการเหยียดกล้ามเนื้อนะครับ ต่อมาครับจะเป็นท่า High Knee นะครับ ท่านี้นะครับจะให้ทุกคนนะครับยกเข่าขึ้นมาสูงๆนะครับ สลับกัน2ข้างนะครับ ซ้ายและขวานะครับ พยายามหายใจเข้าและออกนะครับ ขณะทำนะครับ ท่านี้ก็ต้องเกร็งบริเวณหน้าท้องไว้ด้วยนะครับ ทำทั้งหมด 15 ครั้งนะครับ ทำไปเรื่อยๆเลย ท่าต่อมานะครับจะเป็นท่า leg curl นะครับท่านี้ครับจะต้องพับขามาด้านหลังนะครับเตะขึ้นมาให้ถึงบริเวณสะโพกของเรานะครับ ท่านี้ก็จะทำทั้งหมดนะครับ15 ครั้งนะครับท่านี้ก็จะทำซ้ายและขวานะครับเท่ากับ1นะครับทำสลับกันไปเรื่อยๆครับหายใจเข้าและออกนะครับตามจังหวะครับ ต่อมานะครับเข้าสู่ช่วงออกกำลังกายนะครับช่วงนี้นะครับจะเป็นท่า jogging push forward นะครับหรือการยกเข่าสูงขึ้นมาและดันน้ำไปด้านหน้านะครับทำทั้งหมด 15 ครั้งครับสลับกันนะครับซ้ายและขวานับ1นะครับโฟกัสลมหายใจนะครับเกร็งบริเวณหน้าท้องนะครับดันน้ำออกไป ท่าต่อมาครับ jogging push side to side นะครับทีนี้ก็เหมือนเดิมนะครับยกเข่าสูงขึ้นมานะครับสองข้างนะครับสลับกันและดันน้ำออกด้านข้างนะครับทีนี้นะครับสลับกันซ้ายขวานะครับทั้งหมด15 ครั้งนะครับหายใจและเกร็งหน้าท้องไปเลย ท่าต่อมาครับ jogging push under water นะครับท่านี้ครับคือการ jogging นะครับก็คือการยกเข่าสูงและดันน้ำลงด้านล่างนะครับสลับกันเหมือนเดิมนะครับทำทั้งหมดครับ15 ครั้งนะครับทำสลับกันไปเรื่อยๆเกร็งบริเวณหน้าท้องครับแล้วก็ดันน้ำลงเยอะๆนะครับ ท่าต่อมาครับ jumping jack ครับท่านี้จะคล้ายๆกับกระโดดตกนะครับ กระโดดกางออกนะครับหายใจออกเข้ามาหายใจเข้าครับทำทั้งหมดนะครับ15 ครั้งนะครับเน้นการกางออกและหุบเข้าเยอะๆครับจะได้มีการต้านกับน้ำเยอะๆนะครับทำไปเรื่อยๆนะครับสลับการกางหุบกางหุบนะครับ ท่าต่อมาครับเป็นท่าสกีนะครับท่านี้จะคล้ายๆเล่นสกีบนหิมะเลยนะครับก็คือจะมีการกระโดดดันน้ำไปด้านหน้าสลับกับขานะครับทำทั้งหมดนะครับ15 ครั้งนะครับพยายามกระโดดและดันน้ำไปเยอะๆนะครับเพื่อเพิ่มความต่อเนื่องนะครับและการเคลื่อนไหวให้มากขึ้นนะครับ ต่อมานะครับจะเป็นท่า jump squat นะครับท่านี้ก็เหมือน squat บนบกเลย squat ลงไปก็คืองอเข่าแล้วทีนี้ก็จัมป์ขึ้นมากระโดดขึ้นมาปึ๊บ ฮึบอย่างนี้นะครับกระโดดขึ้นมาชึบ ทำทั้งหมดนะครับ15 ครั้งนะครับพยายามโฟกัสนะครับที่การย่อและกระโดดขึ้นมาให้สูงที่สุดนะครับเท่าที่เราจะทำได้นะครับฮึบ ฮึบ ต่อมาครับจะเป็นช่วง cool down นะครับท่าแรกนะครับจะเป็น Double Arm Straight Up and Down นะครับ ท่านี้ก็ง่ายๆเลยครับเน้นการหายใจเข้าและออกนะครับกดน้ำลงหายใจเข้า ขึ้นมาหายใจออกนะครับสลับกันไปเรื่อยๆนะครับ ทำนะครับทั้งหมด15 ครั้งนะครับสลับกัน ย่อเข่าลงเล็กน้อยนะครับ เพื่อยืดขาไปในตัว สลับการหายใจเข้าและออกนะครับ รีแลกซ์เบาๆ ท่าต่อมานะครับ Single Arm Horizontal Adduction นะครับท่านี้นะครับจะใช้แขนเดียวนะครับในการกวาดน้ำเข้ามานะครับ ทีนี้ก็ดันเข้ามา หาตัวนะครับสลับกันซ้ายขวานะครับ ใช้แขนข้างเดียวนะครับพยายามโอบน้ำเข้ามานะครับระหว่างโอบแล้วก็หายใจนะครับ โอบมาหายใจออกและหายใจเข้าและหายใจออกโอบเข้ามานะครับ ทำทั้งหมดนะครับ15 ครั้งนะครับสลับกันช้าๆหายใจรีแลกซ์นะครับเป็นช่วงคูลดาวน์เนาะทำช้าๆไม่ต้องเร่งไม่ต้องรีบนะครับ ต่อเนื่องไปครับ ดันน้ำเข้ามา ท่าต่อมานะครับจะเป็นการยืดกล้ามเนื้อต้นขาด้านหน้านะครับหรือว่ากล้ามเนื้อควอดไดเซปนะครับท่านี้ครับก็จะทำทั้งหมดนะครับ15 วินาทีนะครับค้างไว้ในน้ำนะครับ พอทำครบข้างหนึ่งแล้วนะครับก็เปลี่ยนข้างไปอีกข้างนะครับเหมือนเดิมเลยครับพยายามทรงตัวในน้ำให้ได้เยอะๆนะครับและยืดไปด้านหน้านิดนึงนะครับเพื่อยืดกล้ามเนื้อควอดไดเซปหรือต้นขาด้านหน้าให้เยอะๆนะครับ ท่าต่อมานะครับ shoulder stretch นะครับท่านี้นะครับจะเป็นการยืดกล้ามเนื้อบริเวณหัวไหล่ของเรานะครับพยายามค้างไว้นะครับ15 วินาทีนะครับ เหยียดแขนครับเข้ามาหากันนะครับ และดึงเข้ามาหาลำตัวเยอะๆนะครับทำทั้งหมด15 วินาทีทั้งหมด2ข้างเลยนะครับ พยายามหายใจเข้าและออกสลับกันครับ ท่าต่อมาก็เป็นท่า tricep stretch นะครับท่านี้ครับจะเป็นท่ายืดบริเวณกล้ามเนื้อต้นแขนด้านหลังนะครับแล้วก็บริเวณด้านข้างของลำตัวนะครับทำค้างไว้นะครับทั้งหมด15 วินาทีนะครับพยายามนะครับดึงช่วงบริเวณข้อศอกนะครับมาเยอะๆนะครับเพื่อยืดบริเวณต้นแขนด้านหลังแล้วก็บริเวณข้างๆลำตัวให้มากที่สุดครับ และสุดท้ายนะครับ Relax Movement นะครับอันนี้ก็จะเป็นการสะบัดมือและสะบัดขานะครับหมุนข้อเท้าเล็กน้อยนะครับ เป็นการรีแลกซ์ท่าทางนะครับก่อนที่เราจะเสร็จจากการออกกำลังกายในน้ำกันนะครับ รีแลกซ์ครับผ่อนคลาย
เป็นอย่างไรกันบ้างในการออกกำลังกายในน้ำในวันนี้ครับหวังว่าท่านผู้ชมนะครับจะได้ทางเลือกในการออกกำลังกายแบบใหม่นะครับแล้วก็ได้ประโยชน์ในการออกกำลังกายในน้ำนะครับสำหรับท่านผู้ชมท่านใดนะครับที่อยากติดตามเรานะครับผ่านช่องทางต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube หรือว่า IG นะครับสามารถติดตามได้ใน The Senizens Studio ของเราได้เลยนะครับสำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไรนะครับอย่าลืมติดตามกันให้ได้เลยนะครับท่านผู้ชมสำหรับในวันนี้นะครับผมต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ